อ๋อที่ตัว ขึ้นมาตั้งผู้ ไม่เป็นไม้ ผู้ ผู้อีท่านนะพ่อ เออจะว่ามัน ไก่สำไร ย่าง ผู้นั่นรัดใส่ผู้นี่ เออ นี่ นี่สิไปต่ออีก ผู้ทั้งเทิงนี่ ผู้กองกิ่งกองกิ่งบ่ ผู้กองกิ่งเมืองดากจึงเด้อ โอ้ อ่าวิวมุมนี่สวยงามสวยงาม
นี่เหลือสามร้อยหกสิบ
โอ้ อันนี้ทั้งจอมผู้กองกิ่ง
ว่า
เอ่อดากจึงเด้อ
มันถือคติที่ว่าจักหน่อยมันก็
กุหลาบพันปีเบิ่งคือบ่คือเลยเพราะว่า
บ่แม่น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 
บ่แม่น
อืม
โคราชปีมันจะเป็น
บานดอกไงเลยนะ ได้หักมาให้บ่
นี่
มันบ่ฮักมามันฮักได้
ใช่ค่ะ
จอมผู้ความสูงเท่าไหร่นี่ฮะ เดี๋ยวนี้สูงเท่าไหร่
ไปอยู่เสียงสอง
สูงเท่าไหร่ เบิ่งให้หน่อย
พันหกร้อยสองเก้า
พันหกร้อยสิบเก้า ยังสิไปต่ออีกทั้ง
ก่อนน้องสิเอาเมียน้อง
โน่นพูน
เออเบื้องต้นมันก็บ่แม่นละพันปีล้านปีมันที่อันเนาะ
พันแปดร้อยทั้งเทิง สิพิชิตจอมผู้พุ่นน่ะ
สามโมงค่ำ
โอ้ชมธรรมศาสตร์
สาว ทำเมืองไทยว่ะ
งามหลาย ธรรมศาสตร์สวยงาม เออลิงลงไปพุ่นเนาะใช่สิมาจะไร ความสูง
วิดีโอฮะ
วิโอ
วิดีโอ
มาขอทานด้วยขอไปแน่
อืมไปรถ
พวกนี้ทางหลังแท้นึกว่าเพิ่นไปก่อนเลยถึงดอก
พวกนี้ก็จะก็ตั้งตัดไฟ
เมื่อยบ่ หิวเข้าไป
ทำไมแม่โบสหาย
หิวเข้าแล้วบ่
ทีมสำรวจ กังหันลม ดากจึง เทอร์ไบ โอ้หอดจอมพูดแล้วเด้อบาด ผู้ ขึ้นผู้นี่เดี๋ยวเห็นผู้นะ โอ้ ดากจึงดากจึง โอ้เย็นเย็น
เขาสามสี่ห้าสามชั่วโมงแล้ว
ไปมาเบิดแล้วน้ำมันนี่ ผู้น้ำมันนี่ขึ้นสำรวจเบิดแล้ว
สามสี่หก ใช่
วันนี้สามสี่ห้า
ตัวนี้บ่แม่นทางสามศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าเราเป็นข้างหลัง เป็นข้างหน้าไม่ให้ค่ะ
แล้วมันลงไป <coughs> คือข้านี่ไปนี่นี่บอล เอ่อท่อนไส้นี่อุดมสมบูรณ์กว่าหมู่เลย
Drone. Big, big, big drone can fly.
นี่มันก็เกี่ยงนี่นี่แล้วมันเกี่ยง
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ้านแคมทางที่บ้าน
เขตเมืองสันไสแขวงอัตตปือ
So the slope here is
โอ้ยบางคนไปกินมันเป็นสิแต่ว่าในภาพถ่ายเฮายัง
บ่หมายความว่าอันนี้บ่แม่นตัวทางที่เฮาไกล
ศูนย์หนึ่งหน่อยเนาะ อ๋อ กวางใหญ่ไพศาล
เจ้าได้ยินเสียงรถบ่
อ่ะ อยู่เมืองนะ
คันเฮาตัดขึ้นมานี่ใกล้ๆนึงบ่จักหนู
โอ้ยขี่โดรนมาแห่งไก่กว่านี้
เจ้าเอ้ย
จอมพูดยังได้นี่
ได้ยินเสียงรถตึ้งๆ
โอ้นกลายเด้อ นักสำรวจป่านี่บ่ เสียวสั้น สัตว์ได้นี่ เสียวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช้เสียวสั้นนกขึ้นมาแล้วบ่ ตามเพิ่นนกอีสักนี่มันหอง ถึงจอมผู้นะ
ถ่ายเอาวันนั้น
นี่มันคือลังผู้แล้วนี่ บนสะดวกสบายเลยนี่ ศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู เอ สามศูนย์หนึ่ง โอ้ ทิวทัศน์ ยามแลง เขตเมืองดากจึงโอ้งามหลาย งามหลาย ทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ ภูผาป่าไม้ ภูผาป่าดง เขตเมืองดากจึงแขวงเซกอง จอมภูกุ้งกิ่งกี่เฮาขึ้นอยู่จอมแล้วพูนเนาะ เนาะ จอม พิชิตจอมนั้นมาแล้วเนาะ ความสูงพันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยแปด เนาะ แล้วเฮาก็มาตามสันภูสันภูสันภูเนาะ มาตามแต่ละภูแต่ละภูมามามาจนมาฮอดภูนี่ครับ มาอยู่ภูนี่
กลับกลับกลับ
เออ ครับบานนี่นักเดินป่า
เนี่ย ถึงเวลากลับบ้าน
อืม บ่ายสองโมง
ไปสองโมง
อืม อู้เจอวิวงามเนี่ย
แล้วปูตัวนั้นเอาขึ้นไปแล้วปูตัวนั้นน่ะ
พูดอยู่นะเขาขึ้นมาเบิดเลยที่
ดีๆเด้
จอมจอม
สุภาพอยากลงเด้
พูดจอมพูด ที่เราเลียวเห็น มันเขาขึ้นมาแล้ว อันนี้เขาอยู่จอมผู้คือกัน อีกผู้ ผู้กองกิ่งอันนี้ ยางผู้กองกิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเด้อพี่น้อง
เที่ยวธรรมศาสตร์น้ำกัน โอ้งามงาม หายใจเอาอากาศสดชื่นจะมันมีแห้ง อุณหภูมิสิประมาณสิบ สิบแปด สิบเก้าองศา ขนาดว่า ตะเวนเที่ยงแล้วนี่ อุณหภูมิยังประมาณสิบ สิบแปดสิบเก้าองศานี่แหละ โอ้ ก็จอมผู้อีกหน่อยหนึ่ง ผู้นั้นเขาขึ้นนะบ่ บ่ได้ขึ้นที่เนาะ หรือว่าตัวนี้บ่ที่
วิวพอย
ที่เขาขึ้นแล้ว อยู่พอยโอ้ ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จเทอร์ไบน์นี่ แถวนี้นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนี่ ท่องเที่ยวธรรมศาสตร์เนี่ยอู้งาม ชมวิว ถึงจอมภูกองกิ่ง ดากจึงเสกอง ลาวไต่เฮาเด้อ รถเฮาจอดอยู่พุ่นนี่นี่นี่ อันนี้ เนี่ยยางยางตามภูมานี่ ข้ามมาพี่ โอ้ กวางใหญ่ไพศาลเป็นลังภู